เรายังคงอยู่กับการเฉลยแบบฝึกหัดเสริมประสบการณ์ในบทที่ 17 ตอนนี้เราเดินทางมาถึงข้อที่ 2 แล้วนะครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่า ก๊าซอุดมคติ 2 โมลนะครับ ในกระบอกสูบ 1 ถูกอัด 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 อันนี้เราน่าจะพอ เดาได้แล้วนะครับว่าในกรณีที่ระบบของเราถูกอัด นะครับ ถูกอัด แสดงว่าระบบ เป็นไงเอ่ย หดตัวนะครับ ถ้าระบบหดตัวแบบนี้ งานที่เราคำนวณได้นะครับ จะต้องมีค่าเป็นลบแน่นอน อันนี้คือ เราเดา คำตอบล่วงหน้า ซึ่งก็ ตรงเลยเห็นไหมครับคำตอบก็ได้งานออกมาเป็นลบนะครับ ทีนี้เรามาดูความดันของระบบนะครับ ความดันเป็น 3 เท่า ของความดันเดิม แสดงว่าเรามีความดัน P1 และก็ P2 นะครับ ถ้าสมมติว่า P1 เนี่ยคือความดันเดิมเป็น P ความดัน P2 ก็คือความดันใหม่ก็มีค่าเป็น 3 เท่า นะครับ ตามนี้เลยนะครับ จากการตีความ ข้อนี้บอกว่าขณะที่ คงอุณหภูมิของก๊าซไว้ที่ 85 องศาเซลเซียส แสดงว่ากระบวนการที่เรากำลังศึกษาอยู่ในที่นี้ก็คือเป็น isothermal process นะครับ เป็น isothermal process ข้อนี้ก็เหมือนเดิมครับ เริ่มต้นด้วยข้อ A โจทย์ให้เราเขียน PV diagram PV diagram ก็คือการเขียนกราฟ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความดันและก็ ปริมาตร กระบวนการ isothermal process คือ กราฟที่เขียนจะไม่ได้ ขนานกับแกนใดแกนหนึ่งของความดันและก็ปริมาตร แต่ลักษณะของกราฟมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ พอเห็นแนวโน้ม นะครับ เส้นนี้ครับจากกระบวนการที่ 1 มาที่กระบวนการที่ 2 อุณหภูมิจะคงที่ นะครับ แต่ว่าในรูปนี้ที่ผมวาด ถ้าผมวาดแบบนี้แสดงว่า ถ้า 1 มา 2 แบบนี้ครับ ถ้าผ่านมัน 1 มา 2 แบบนี้ แสดงว่าปริมาตรมันเป็นไงเอ่ย ปริมาตรมันเพิ่มขึ้นนะปริมาตรมันเพิ่มขึ้น ซึ่งมันก็จะขัดแย้งกับ <laughs> สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือบอกว่าระบบมันหดตัวใช่ไหม ถ้าระบบหดตัวปริมาตรต้องลดลงดังนั้น เส้นทางการเคลื่อนที่ของระบบเรานะครับ ก็จะเปลี่ยน 1 อยู่ข้างบนก็จะกลายมาเป็น 1 อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ อันนี้คือ 1 อันนี้คือ 2 และเส้นทางก็จะเคลื่อนที่ไปแบบนี้ นะครับ นี่คือ PV diagram ของโจทย์ข้อนี้ ทีนี้ก็มาที่ข้อ B boy จงคำนวณหางานอีกแล้วนะครับ หางานให้ทำตลอดเลยนะครับ งานของเรานะครับ ก็ถ้าจะเขียนแบบ มีความรู้เยอะหน่อยก็ p integrate dv จาก v1 ไปยัง v2 ทีนี้เนื่องจากว่าข้อนี้ครับ ความดันของเราไม่ได้คงตัวนะครับ ความดันไม่ได้คงตัว เราก็ดึงความดันออกไปข้างนอกไม่ได้ แต่ เราจะอินทิเกรตความดันเทียบกับ dv เราก็ต้องเปลี่ยนตัว p ตัวนี้ครับ ให้มันมีตัวแปร ใดตัวแปรหนึ่ง ให้มันเกี่ยวข้องกับ v อันนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับว่า PV เท่ากับ nRT P ของผมมันก็คือ nRT หารด้วย V เห็นไหมครับว่า P เป็นฟังก์ชันของ V เรียบร้อยแล้ว ต่อครับ ผมก็จะอินทิเกรต nRT หาร V ข้างล่างนะครับ แล้วก็ dv ตัวไหนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ดึงออกไปข้างนอก nRT ดึงออกไปก็เป็นการอินทิเกรต dv ส่วนด้วย v นะครับ อินทิเกรตตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น nRT เป็น log นะครับ log v แล้วก็ใส่ลิมิตของการอินทิเกรตไปซะตั้งแต่ v1 จนถึง v2 ก็จะได้ออกมาเป็น n r t log v2 หารด้วย v1 มันยังไม่ จบอยู่แค่นั้นครับ คือ ถามว่า ถ้าผมจะหยุดสมการในการคำนวณหางานที่ตรงนี้ว่าเป็น nRT log ของ v2 หารด้วย v1 เนี่ย ผมจะได้คำตอบไหมข้อนี้ก็คือไม่ได้ เพราะโจทย์ไม่ได้ให้ v มา ดังนั้นผมก็ไปต่อครับ จาก p1 v1 เท่ากับ p2 v2 จากตรงนี้นะครับ ถ้าผมเขียนให้อยู่ในรูปของ v2 ส่วนด้วย v1 มันก็คือ p1 หารด้วย p2 เรามองเห็นอะไรไหมครับ ผมก็จะเปลี่ยน v2 ส่วนด้วย v1 ตรงนี้ครับ ให้เป็น p1 ส่วนด้วย p2 งานของผมก็จะได้ออกมาเป็น nRT log p1 ส่วนด้วย p2 ทีนี้ผมก็สามารถแทนค่าลงไปได้แล้วนะครับ ข้อนี้โจทย์บอกว่า n คือ 2 โมล r ก็คือ 8.314 เป็นค่าคงที่สากลของแก๊สนะครับ ผมจะจำหน่วยมันได้ไหมเนี่ย จูลต่อโมลถูกไหมครับ <laughs> ยังไม่จบแค่นี้ต้องคูณกับเคลวินอีกนะครับ อุณหภูมิคงที่ที่ 85 องศาเซลเซียส อย่าลืมนะครับว่าตัวนี้ มันไม่ใช่เดลต้า เราต้องบวกเพิ่มกับ 273.15 เพราะเราต้องการหน่วยอุณหภูมิในหน่วยของเคลวิน นะครับ แล้วก็คูณกับ log P1 P1 ผมให้เป็น P P2 คือเป็น 3 เท่าของ P นะครับ P มันก็จะตัดกันไป มันก็จะกลายเป็น log 1ส่วน 3 อันนี้กดเครื่องคิดเลขออกมา ได้คำตอบเป็นลบนะครับ 6,540 จูล เนาะ นี่คืองานที่เกิดขึ้น เครื่องหมายลบตรงนี้นะครับ ทุกครั้งที่คุณได้คำตอบในเรื่องของงาน คุณควรจะตอบตัวเองให้ได้ว่า เครื่องหมายลบบอกอะไรกับเรา คราวนี้เครื่องหมายลบก็บอกว่า ระบบกำลังหดตัว มีงานเข้าไปในระบบนะครับ เพราะว่าถูกข้างนอกบีบนะครับ อันนี้คืองานเข้าเป็นลบนะครับ โอเคครับสำหรับกระบวนการ isothermal process เราก็เห็นว่าเราจะสามารถคำนวณหา งานมีแต่งานด้วย สมการใดบ้าง 2 ข้อผ่านไปแล้วนะครับ หวังว่าเราจะมีอะไรในหัวบ้างแล้ว